อ่ะกราบสวัสดีครับผมนะฮะอยู่บ้านกัลยาศิลป์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเอาของใหม่มาให้ดูแล้วก็มีของเก่าเล็กน้อยนะฮะก็คือ พี่บางท่านบอกว่ามีพระเยอะเกินไปนะฮะเลือกไม่ถูกอีกนะฮะงั้นเพราะฉะนั้นดูน้อยๆแล้วกันแล้วพี่แล้วก็เดี๋ยวจะบอกราคาให้ทุกองค์นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องทีนะครับผมนะครับวันนี้มีเข้ามาใหม่ก็คือจะเป็นนี่เลยมนต์พระกาฬนะครับมีเข้ามาสององค์นะครับมนต์พระกาฬอ่ะมาน่าจะเป็นเอ่อธรรมดาหมดเลยนะชุดนี้แต่ว่าเดี๋ยวมาดูอีกทีว่าเป็นโค้ดเล็กโค้ดใหญ่นะอ๋อเนี่ยองค์เนี้ยโค้ดใหญ่องค์เนี้ยโค้ดเล็กนะครับอืมอันนี้ก็โค้ดเล็กโอเคอ่ามาดูองค์ใหม่ก่อนอู้สีสวยเนี่ยอันนี้คือผมมาถ่ายข้างนอกนะลูกพี่อันนี้อากาศดีก็เลยมาถ่ายข้างนอกนะฮะเพราะฉะนั้นเสียงนกเสียงอะไรเต็มไปหมดเลยตอนนี้ดูสีผิวดิพี่สวยนะอันนี้ออกไปทางสีส้มแล้วอะลูกพี่ผิวไฟจนส้มอะนะครับอันนี้ก็คือทองแดงผิวไฟปกตินะองค์นี้ก็ผิวไฟปกติแต่องค์นี้ผิวส้มเลยลูกพี่โอ้โหใครไวใครได้แล้วลูกพี่นะมีแค่องค์นี้แหละองค์เดียวเดี๋ยวนะผมจะทำยังไงดีอะพอดีขาตั้งกล้องใหม่โอเคสวยขอขยายก่อนนะลูกพี่นะฮึบอ่าโอเคอืมอย่างนี้พี่ชอบไหมแบบขยายแบบเยอะๆลูกพี่จะเห็นรายละเอียดได้ชัดขึ้นนะนี่อย่างที่ผมบอกเลยตรงนี้ต้องมีเล็บเห็นไหมเนี่ยตรงนิ้วโป้งเห็นป่ะครับถ้าของปลอมเนี่ยจะไม่มีเล็บนะลูกพี่แล้วก็อย่างที่บอกไปหลายๆครั้งแล้วนะฮะว่ารุ่นนี้มีของเก๊ค่อนข้างเหมือนนะใครไม่เคยมีนี่คือเตรียมตัวโดนเลยนะลูกพี่หนึ่งห้าหกเก้านะลูกพี่เลขสวยนะครับมาดู นี่ รุ่นแรก นี่อันนี้คือรายละเอียดหนุมานนะฮะ ความคมชัด มือผมสั่นนะทำไงดีอะ ชึบ นี่ องค์นี้ผิวสวยเลย นะฮะ หนึ่งองค์ เอ่อ องค์นี้ผมได้มาถูกนะลูกพี่ ผมเปิดเอาไว้อยู่ สามพันห้าร้อย นะครับ นี่ได้มาถูกเปิดถูกได้แพงเปิดแพงตามสไตล์ เดี๋ยวผมมาแล้วลูกพี่แป๊บเดียว อ่ะ มาต่อ พอดีผมไปเปลี่ยนขาตั้งกล้องใหม่นะฮะ โอเค องค์แรกผ่านไปนะ อันนี้องค์ที่สองนะครับ โอเค ชึบ เออ ซูมใกล้ๆก็ดีนะ ลูกพี่จะได้เห็นชัดๆนะ นี่นะฮะ เล็บเล็บครบนะครับ เลขโค้ด สี่แปดศูนย์ห้า องค์นี้เลี่ยมกรอบมานะฮะ แล้วก็ ถ้าใคร แบบไม่ชอบนะ ก็ไปแกะกรอบออกไปเลี่ยมใหม่นะลูกพี่ นี่ ส่วนใครพร้อมห้อยก็นี่เลย องค์นี้เลยนะครับ พอเลี่ยมกรอบแล้ว ส่องยากอยู่นะ เนี่ยรายละเอียดหนุมานนะฮะ ซึ่งของปลอมทำมาค่อนข้างเหมือนเลยนะพี่ คือแบบ เนียนอะ ผมบอกเลย เพราะฉะนั้นใครยังไม่เคยมี เอาของผมไป ศึกษาได้นะฮะ อันนี้คือแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะลูกพี่ นี่ นี่ต่อโค้ดซ้อนด้วย รอบแรกอาจจะต่อไม่เต็มนะฮะ นี่รอบรอบสองต่อเต็มครบ ชัดนะครับ โอเค นี่มนต์พระกาฬ แล้วก็อันนี้โค้ดใหญ่ลูกพี่ โค้ดใหญ่ก็คือตรงเนี้ยจะใหญ่ เลขโค้ดตรงเนี้ย ฟอนต์เนี้ย เจ็ดสามแปดสองเนี่ย คือฟอนต์จะใหญ่กว่า อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเทียบกับ เทียบกับองค์ที่ไม่ใส่กรอบนะ องค์แรก ที่เป็นโค้ดเล็กนะ ราคาก็เลยจะต่างกันนะครับ ให้ดูนะ ไหนลูกพี่ดู เห็นไหม ตัวฟอนต์จะใหญ่กว่านะครับ โค้ดฟอนต์เนี่ยจะเป็นโค้ดเดียวกับที่ตอกหนุมานลอยองค์นะครับ ก็เลยจะเป็นโค้ดใหญ่ ซึ่งจะหาได้ยากกว่า เห็นเขาบอกงั้นนะ นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นโค้ดเล็กนะครับ ราคาก็เลยแพงกว่าถ้าโค้ดใหญ่นะ องค์นี้ก็เลยอยู่ สามพันห้าร้อย องค์นี้ก็เลยอยู่ สี่พัน นะครับ แล้วก็องค์นี้ก็อยู่ สามพันห้าร้อย เช่นกันนะครับ เผื่อใครอยากได้สนใจยังไงก็ทักมาได้เลยนะ แล้วก็ อ่า เดี๋ยวบอกราคา ยี่สิบแปด พระองค์ วัน วันก่อนนะที่ลง องค์นี้จะเป็น เอ่อ บล็อกธรรมดานะครับ โอ้โห พี่ๆดู อันนี้คือแสงธรรมชาตินะ ไม่ใช่สตู แสงตอนประมาณ เก้าโมงเช้าวันนี้ โอ้โห ลูกพี่ พอส่องเข้าไปซูมสวยเข้าไปอีก เฮ้ย ลุงนี้ผมซูมตั้งนานแล้ว นี่นะ จะเห็นเส้นเสี้ยน เห็น เนี่ย คือทองแดงจะเห็นง่ายหน่อยนะลูกพี่ ถ้าทองแดงนะ เนี่ย แต่ถ้าเป็นพวกทองฝาบาทหรือชุบทองหรืออะไรเงี้ย จะเห็นเส้นเสี้ยนนะค่อนข้างยากนะครับ คือมีเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เยอะเท่าทองแดงนะ เพราะฉะนั้นต้องศึกษาอันนี้ อันนี้เป็นบล็อกเงินนะครับ ที่บอก เอ้ย บล็อกธรรมดานะครับ นี่จะมีติ่งตรงนี้ บล็อกธรรมดา นี่นะครับ ด้านหลัง องค์นี้ผมเปิดเอาไว้อยู่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ บล็อกธรรมดานะ เลข แปดสี่สอง นี่ เส้นเสี้ยนตรงนี้ก็มีทุกองค์นะฮะ ตรงนี้ ใครชอบก็ทักมาได้เลยนะครับ นี้เปิดไว้ สองพันแปดร้อย แล้วก็หนุมานเอาไปเช็คเรียบร้อยแล้วแท้นะครับ องค์นี้ผมเปิดเอาไว้อยู่ หนึ่งพันสองร้อย นะฮะ นะครับ หนึ่งพันสองร้อย เพราะว่ามีแบบโค้งนิดๆนะ อันนี้น่าจะเกิดจากการปั๊มแล้วก็ตอนแกะขึ้นมาจาก จาก จากแม่พิมพ์นะฮะ แล้วก็ไปตากนะครับ นะอันนี้คือรายละเอียดมวลสารข้างในนะครับผม สีนวลๆนะลูกพี่ สวยเลยนะฮะ ด้านล่างนี้ เป็นตอกด้วยเลเซอร์นะฮะ เลขสองสามหกห้านะครับ นี่ เอ่อ องค์ด้าน อัน เอ่อ ตรงนี้เป็นด้านหลังนะครับ เป็นยันแล้วก็มี มีปืนตรงเนี้ย ไม่แน่ใจ นี่ หลวงปู่ศิลานะฮะ สิริจันโท เอ่อ องค์นี้ชื่อรุ่นว่านี่เลย พระหูละมานนะครับ อืม นี่ ออกที่ธรรมอุทยานนะครับ ปีเดียวกับเสือนอนกินอ่ะ ผมก็จำไม่ได้ว่า เสือนอนกินของพระอาจารย์ต้อมน่ะ ปีเดียวกันพิธีน่าจะวันเดียวกันมั้ง นะฮะ เห็นอาจารย์ลิงก์บอกกันนะ ที่ ที่แบบ เป็นวันเสือปลุกเดือนเสืออะไรสักอย่างน่ะ นี่นะ พันสองร้อยนะครับ โอเค ต่อไป เอารุ่นอันนี้ก่อนแล้วกัน นะฮะ เนี่ย เอาเขาเรียกว่า มีน้อยๆให้ลูกพี่เลือกน้อยๆนะ ลูกพี่ก็จะได้เลือกถูกว่าลูกพี่จะเอาอะไรดี มีเยอะลูกพี่งง <laughs> อันนี้เป็นศิลาทองพันล้านนะ เหรียญค่อนข้างหนานะ หนากว่าเหรียญปกติทั่วไปเลยแหละ หนักด้วย องค์นี้เป็นเนื้อนวะนะครับผม นะฮะ อันนี้หนูเปิดไว้อยู่ หนึ่งพัน เท่าไหร่เนี่ย พันห้าแล้วกันลูกพี่ เอาไปพันห้านะ จมูกไม่สวย เอาพันห้า นะครับ แต่เหรียญแท้สวยปกตินะ นี่ เขาเรียกว่า ลดราคาเพื่อที่จะได้เอาไปต่อนะฮะ เลขสองห้าสี่ นี่นวะนะครับผม นี่ด้านหลัง นี่ ด้านหลังนะฮะ ด้านหลัง อย่างที่บอกเหรียญหนัก หนักสุดๆนะฮะ องค์นี้ พันห้า นะครับ นวะด้วย ต่อไปเป็นเหรียญเปิดโลกบันดาลทรัพย์นะครับผม เปิดโลกบันดาลทรัพย์นี่ จะมีจมูกแตะนิดๆนะฮะ เป็นเหรียญทองแดงผิวลุ้งนะครับผม นี่รายละเอียดของเหรียญนะ ถ้า เขาเรียกว่าถ้าไม่ส่องผ่านพลาสติกก็จะสวยงามนะฮะ นี่รายละเอียดเส้นเสี้ยนแบบ แบบเห็นๆนะ เลขสี่ห้าศูนย์ศูนย์นะครับ นี่เขาเขียนไว้รุ่นแรกวัดโพศรีสะอาดด้วย สองห้าหกห้านะครับ องค์นี้เปิดโลกบันดาลทรัพย์นะฮะ เป็นเนื้อทองแดงรุ้ง นี่ สวยอยู่นะ อันนี้ผมเปิดไว้อยู่พันแปดนะครับ แล้วก็ เอ่อกฐินหกห้าทองแดงรมดำนะครับ นี่ กฐินหกห้าทองแดงรมดำก็ออกที่ธรรมอุทยานนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ออกวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ อืม อันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับ เพราะว่าเส้นเส้นเสี้ยนตรงนี้จะแบบมีทั้งแนวนอนแนวตั้งแนวขวางแนวทะแยงนี่คือเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นบล็อกทองคำจะเป็นแนวตรงอย่างเดียวนะครับ โอ้โห เดี๋ยวนี้ดูรายละเอียดหลวงปู่นะฮะ กฐินหกห้านะครับ พิธีก็ดีตามชื่อรุ่นเลยครับพี่ กฐินนะฮะ อันนี้ออกวัดพระธาตุหมื่นหิน แล้วก็ด้านหลังเป็นเหรียญ เออไม่ใช่ เป็นยันเหนือดวงนะฮะ ตรงนี้ เป็นยันเดียวกับเหรียญเหนือดวงเลย นี่ โอ้โห เสียงนก อือหือ เป็นไง ลูกพี่ธรรมชาติสุดๆ <laughs> อันนี้น้องเปิดไว้อยู่ สองพันสองร้อยแล้วกัน ลูกพี่ อ่ะ ปกติอยู่ สองพันห้าร้อย นะ ขาดทุนไป สามร้อย แล้วกัน ลูกพี่ ไป แล้วก็องค์นี้ เป็นเหรียญนารายณ์จักรผิวสวยนะ นี่ วันนี้เอาออกมาโดนแดดสักหน่อยนะครับ นี่เนื้อนวะนะลูกพี่ นวะลงยาจีวรนะฮะ สีดำๆนี่คือเขาตั้งใจทำนะลูกพี่ ให้เป็นแบบนี้ เป็นแบบนวะโบราณโบราณหน่อยนะครับ เหรียญนารายณ์จักรนะครับ นี่ มีสีสวยนะฮะ แล้วก็เนี่ย อย่างที่บอกว่าเขาตั้งใจให้ทำให้เป็นสีดำๆนะ นี่ ด้านหลังนี่คือเห็นเห็นเลยว่า คือตั้งใจทำแบบนี้เลยนะครับ ทุกเหรียญเป็นแบบนี้นะ นวะลงยาจีวร หนึ่งศูนย์สองเจ็ด นะครับ องค์นี้ นารายณ์จักร อันนี้ผมเปิดล้มมวยเลยนะ ห้าพันถ้วนนะครับ ห้าพันถ้วน รู้สึกองค์นี้น่า น่าจะได้มาประมาณ หกห้าหรือ เจ็ดพันนี่แหละ <laughs> นะครับ โอเค อ่ะ ไป ขาดทุนบ้างกำไรบ้างนี่คือปกติของพ่อค้านะครับผม นะ อืม อ่ะ ฟึบ คร่าวๆก็ให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วย ถ้าชอบองค์ไหนยังไงก็ทักมาได้เลยนะครับ โทรมาสอบถามได้นะฮะ ใครสนใจเช่าพระแท้นะฮะ ยังไงก็ทักไลน์หรือโทรมาเลยนะครับผม ขอบคุณนะครับ สำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะผม เอ่อ ขออภัยในเสียงธรรมชาติต่างๆด้วยนะฮะ ขอบคุณนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ